ครับ สวัสดีครับ เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด นะครับ วันนี้ Hyundai H1 นะครับ อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มๆนั่งสบายนะครับ โดยการติดตั้งชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ เป็นโช้คอัพ OZY Monotube หน้าหลังปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับคู่สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ท่านที่ติดตามคลิปรีวิวผลงานของทาง Mirth สี่คูณสี่ท่านมั่นใจได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าช่วงล่าง OZY ยกชุดนะครับ ที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ในรถ Hyundai H1 คันนี้นะครับ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ที่เราจะติดตั้งนะครับ ในรถ Hyundai H1 นะครับ เป็นโช้คอัพ OZY แบบ monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ สินค้ารับประกันยาวนานครับ สาม ปีหรือ หนึ่งแสนกิโลหมดรับประกันสามารถซ่อมเป็นอะไหล่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมัน เป็นโช้คแบบ monotube กระบอกเดี่ยวนะครับ มาพร้อมระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีดนะครับ ระบบการทำงานทันทีที่สปริงดีดตัวนะครับ โช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วง แรงหน่วง control ให้สปริงลดอาการดีดตัวลดลงช้าลงก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ โช้คตัวนี้นะครับสามารถปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ ด้านหน้าคือปุ่มปรับที่เห็นนี่นะครับ เปิดฝากระโปรงหมุนง่ายๆนะครับ ทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็แข็ง ทวนเข็มนาฬิกาก็จะนุ่มนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหน เจ้าของรถสามารถปรับแต่งเองได้แบบตามใจชอบนะครับ โช้คหลังก็เช่นกันนะครับ ปรับนุ่มได้ทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ ปุ่มปรับจะดูเนี่ยฮะ สีดำๆนะครับ ชอบนุ่มหนึบนิ่งแบบไหนนะครับ เราเลือกได้นะครับ สามสิบสอง ระดับนะฮะ เอื้อมมือตรงซุ้มล้อหลังนะครับ อย่างที่บอกสินค้ารับประกันยาวนานครับ OZY ครับ สาม ปีหรือ หนึ่งแสนกิโลนะครับ จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพนะครับ เสียซ่อมเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ภายในรับประกันเสียเราเปลี่ยนให้คุณใหม่นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ฮะ จ่ายครั้งเดียวคุ้มค่าในระยะยาวนะครับ สปริง OZY ออกแบบมาเน้นเป็นรถนั่งครับ กระจายแรงดีดได้ช้ามีความหยุ่นตัวสูงนะครับ ก็สามารถสร้างความเนียนนุ่มให้กับผู้โดยสารนะครับ สังเกตเวลาเรากดจะเนียนนุ่มนะครับ มีความหยุ่นตัวสูงนะครับ ทั้งสปริงหน้าสปริงหลังนะครับ ออกแบบมาเน้นเรื่องความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ กระจายแรงดีดได้ช้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Hyundai H1 นะครับ หลังจากการติดตั้งชุดช่วงล่างของ OZY ยกชุดนะครับ เราจะทำการวิ่งทดสอบนะครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับ มาติดตามกันได้นะครับ ครับ ตอนนี้ด้านหน้านะครับ ทีมช่างเริ่มลงมือประกอบนะครับโช้คอัพ OZY Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ในรถตัว Hyundai H1 นะครับ ใครที่ใช้รถ Hyundai H1 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ มาที่ Merth สี่คูณสี่นะครับ ติดตามคลิปรีวิวทางช่อง YouTube Merth สี่คูณสี่ by ANUN หรือ Facebook เราได้นะครับ นอกจากนี้เรายังมีทาง Instagram นะครับ Merth สี่คูณสี่นะครับ ชุดช่วงล่างของ Ozzy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Hyundai H1 ไม่ว่าเป็น Fortuner ไม่ว่าจะเป็นรถ Pajero Sport Mu X นะครับ แม้แต่รถกระบะนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นออกแบบมาเน้นในเรื่องความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ เป็นรถนั่งแบบครอบครัวนะครับ ยิ่งสมัยนี้นะครับ ไม่มีใครขับไวครับ ขับไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวโช้คอัพ Ozzy สามารถตอบโจทย์นะครับ และแก้ปัญหาตัวอาการสะเทือนอาการดีดเด้งได้ครับผมครับ ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่ง ท่านต้องการ ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งมาที่ Merth สี่คูณสี่ครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy ยกชุดนะครับ ที่เราทำการติดตั้งในรถตัว Hyundai H1 นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึง Merth สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด นะครับ ครับ ที่เห็นคือปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ สีดำๆตรงนี้นะครับ สามารถปรับแต่งนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ นี่คือโช้คอัพ Ozzy ด้านหน้านะครับ พร้อมกับสปริงนุ่มๆของ Ozzy ที่เราจะติดตั้งในรถตัว Hyundai H1 นะครับ ครับหลังจากประกอบนะครับโช้คอัพพร้อมสปริงของ Ozzy นะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือติดตั้งนะครับโช้คอัพ Ozzy Monotube พร้อมกับสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ สินค้ารับประกันที่ยาวนานที่สุดนะครับ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลครับ ยังไม่มีใครกล้ารับประกันยาวนานขนาดนี้นะครับ เสียซ่อมเป็นอะไรได้นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy นะครับ พร้อมกับสปริงนุ่มๆของ Ozzy ที่ติดตั้งในรถตัว Hyundai H1 นะครับ อย่างที่บอกนะครับโช้คอัพ Ozzy ตัวนี้เป็นโช้คอัพออกแบบมาพิเศษมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนน ทันทีที่สปริงขยับหรือดีดตัวโช้คอัพจะเพิ่มแรงหน่วงนะครับ แรงหน่วง control ให้สปริงชะลอการดีดตัวลดลงก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลเนียนหนึบนิ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับได้สปริงนุ่มๆของ Ozzy ที่กระจายแรงดีดได้ช้าก็ยิ่งสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับ สามารถเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ใครที่ใช้ Hyundai H1 นะครับ ระยะเหยียบเบรกจะยาวนะครับ เกือบสุดเท้านู่นนะฮะบางทีนะครับ แต่พอเราติดตั้งชุดช่วงล่างของ Ozzy เข้าไปนะครับ เรายกเท้าจากคันเร่งนิดเดียวนะครับ ระยะเหยียบเบรกจะสั้นลง นี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy นะครับ สามารถตอบโจทย์ในเรื่องความนุ่มนวลนั่งสบายและสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ เอื้อมมือหมุนง่าย ๆนะครับ ที่มือผมชี้นี่เองนะครับ นี่นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็แข็งทวนเข็มนาฬิกาก็นุ่มนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy ด้านหน้าในรถตัว Hyundai H1 นะครับ โช้คอัพ Ozzy Monotube พร้อมกับสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ โช้คอัพแบบ monotube ปรับนุ่ม สามสิบสอง ระดับนะครับ กลับมาดูด้านหลัง Hyundai H1 นะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือประกอบนะครับโช้คอัพ Ozzy Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ ที่เห็นนี่นะครับ ติดตั้งคู่กับสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ นี่คือโช้คอัพหลังของ Ozzy คู่กับสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับในตัวรถ Hyundai H1 นะครับ อย่างที่บอกนะโช้คอัพตัวนี้นะครับสามารถปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ เราเอื้อมมือหมุนตรงนี้ครับปุ่มสีดำๆนี่ครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถปรับแต่งได้นะครับ นี่คือสปริงของ Ozzy นะครับ และคุณสมบัติของตัวโช้คอัพ Ozzy อย่างที่บอกนะครับ มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีดนะครับ สามารถทำให้ผู้โดยสารนั่งเนียนนุ่มสบายๆตลอดการเดินทางนะครับ เวลาเราปรับเบาะเอนนอนนะครับ เวลาเจอหลุมเจอบ่อนะครับ วิ่งเนียนนุ่มหนึบนิ่งนะครับ ผู้โดยสารนั่งสบายปรับเบาะเอนนอนสบายๆแน่นอนนะครับ ใครที่ใช้ Hyundai H1 ก็เป็นที่ทราบนะช่วงล่างเดิมนะครับ มีการสะเทือนกระแทกเสียงดังๆไปยังห้องโดยสารนะครับ เราติดตั้งชุดช่วงล่าง Ozzy สามารถตอบโจทย์และแก้ปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่าช่วงล่าง Ozzy ในรถ New Hyundai H1 เป็นยังไงนะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับ Merc สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ ครับติดตั้งเรียบร้อยครับ Hyundai H1 ครับกับชุดช่วงล่าง Ozzy ยกชุดนะครับ ที่ Merc สี่คูณสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราจะทำการวิ่งทดสอบนะครับ มาดูคลิปรีวิวผลหลังการติดตั้งนะครับ ชุดช่วงล่างของ Ozzy นะครับ ได้รับรางวัลมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะพา Hyundai H1 ไปวิ่งทดสอบนะครับ ครับ เมื่อสี่คูณสี่นะครับ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทราตอนนี้ผมพาเจ้าของ Hyundai H1 นะครับ ที่มาอัปเกรดช่วงล่างที่ร้านเมอร์สี่คูณสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของเฮียว่าก่อนและหลังติดตั้งมีความรู้สึกแตกต่างกับของเดิมยังไงบ้าง ก่อนหน้าที่มาติดตั้งช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับ H1 เฮีย
ก็กระด้างอะนะเจอหลุมเจอเนี่ยตักตักตัก
กระด้าง อ่าเสียงดังปังปัง
ตักปึ้ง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 ปักปัก
กระแทกแรงเนาะ
ครับ นี่นี่ก็นุ่มขึ้นเลยนะ
อ่าต่างชัด
ถือว่าดีถือว่าดีเลย
ชัดเจนเนาะเฮียเนาะ
เออถือว่าดีถือว่าใช้ได้
คืออาการสะเทือนกระแทกที่ดังๆเนี่ย
น้อยน้อยน้อย
อ่าลดลงเยอะอ่า
น้อย พวงมาลัยก็แน่นขึ้นนะ
อ่าคุมรถได้ง่าย
ขับรถง่ายขึ้น
แล้วระบบเบรกเนี่ย
ดีดีดีใช้ได้
ใช้ได้เลยของเดิมเนี่ย H1 เนี่ยเบรกมันจะเหยียบลึกใช่ไหมเฮีย
เออ
อันนี้เรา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 ทำช่วงล่างเฮ้ยมันมีผลต่อระบบเบรกทำให้เบรกคือมั่นใจขึ้น
ใช่ใช่ ก็ขับดีขึ้นเยอะเลยขับดีขึ้นใช้ได้ครับ
ครับ ถือว่านุ่มนวล
เออมันอัตโนมัติไปเลยเบรกเบิกมันดีขึ้น
อ่าฮะ อ่าถือว่าถ้าใครมาอัปเกรดถือว่าโอเคเลยชุดชุดนี้เออไม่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 ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ใช่ใช่ผมเองก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโช้คยี่ห้ออื่นมาแล้วก็
ดีขึ้น
ก็ก็สู้ไม่ได้
ครับ
นะถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้
และตัวนี้มันดีตรงที่ว่าชอบแบบไหนเรามาจูนเข้าหาตัวเราได้สิ่งที่เราต้องการใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ่าเพราะมันปรับนุ่มหมดสามสิบสองระดับ
ใช่
ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเรามาจูนเอา
ครับ
ถือว่าโอเคนะเฮียเนาะ
ถือว่าโอเคครับรับได้รับดีเลยครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับสำหรับเสียงรีวิวนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมครับก็ใกล้ถึงแล้วนะเฮียก็เป็นเสียงรีวิวจากเจ้าของรถนะครับเพราะผมพาวิ่งทดสอบนะครับเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับเหยียบฝาท่อแรงต่างนะครับแล้วก็พวกจัมป์คอสะพานนะครับให้เฮียเขา test หรือแม้แต่ระบบเบรกนะครับสิ่งที่สัมผัสได้คือช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งขึ้นกว่าเดิมอาการกระแทกเสียงดังๆอย่างที่บอกนะครับหายไปหมดนะครับ นี่แหละครับนี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy ที่เราทำการติดตั้งในรถตัว New Hyundai H1 นะครับยกชุดนะครับนึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับเมื่อ สี่คูณสี่ บนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับเห็นมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับผมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ